ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองครับ เป็น รอกมาจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรเอ่ย นี่ครับอ่านตามนี้เลยนะครับ forever นี่ครับขนาดสายก็เนี่ยครับ ขนาดก็ประมาณสปูลเป็นโลหะครับ ขนาดประมาณเบอร์ 2,000 นะ ก็ริ้วรอย นี่ครับเขียนว่า forever นะ ก็หมุน เดินหน้าลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกติ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกเด้งดีครับ เปิดปิดได้นะ คลิกเสียงดังดีครับ คลิกเสียงดังนะครับ แต่ดังเบาหน่อยนะ ส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ แขนพับเก็บไม่ได้นะ มันแน่นนะ มันค้างไปครับ ก็ตัวนี้ขายเลยแล้วกันครับ ขาย ไปดูตรงนี้หน่อยครับ ถ้าอยากพับเก็บแล้วอ๋อพับได้ละ พับเก็บได้แล้วครับ ตัวนี้ขาย240 บาทครับรวมส่งครับ ใครสนใจก็ทักแชทสอบถามได้นะ ใช้งานได้ครับ